สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 15 ของเดือนสิงหาคม 2565 พี่อ้อยพูดถึงวันที่ทุกครั้งค่ะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าในวันที่เราถ่ายทำวิดีโอเนี่ยมันเป็นวันอะไรและก็ของปีพศอะไรนะคะพี่อ้อยจะจดจำมันค่ะ เหตุที่จดจำเพราะว่าอายุเราปีนี้ก็ 70 ย่าง 71 ปีแล้วนะคะ พี่อ้อยอยากจะทำเอาไว้ไม่ได้วาดหวังอะไรว่าเราจะใส่ YouTube แล้วต้องหารายได้ไม่เอาค่ะ นะ memory เอาไว้ค่ะ เพื่อที่ว่าวันใดวันหนึ่งค่ะนะเราแก่ลงกว่านี้นะเราจะได้มาดูไง ถ้าหากว่าเรายังมีชีวิตอยู่จนถึงวาระสุดท้ายของเรานะคะ พี่อ้อยก็ไม่มีอะไรนะในวัน นี้บ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ไปอายุขนาดนี้แล้วไม่อยากไปไหนไกลค่ะ แล้วถ้าไปก็ต้องมีเพื่อนมีฝูงไปหรือว่ามีญาติพี่น้องพาไป เพราะว่าเราจะไปตามลำพังไม่ได้นะคะเหตุที่ไปไม่ได้เพราะเราแก่แล้วค่ะ ล้มลุกคลุกคลานเกิดเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครช่วย อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ พี่อ้อยสำคัญมากเลยค่ะในชีวิตของพี่ ถ้าไปไหนไกลแล้วก็ ต้องไปกับลูกหลานแล้วนะ ไม่มีใครละค่ะแฟนเหรอเสียไปตั้ง15 ปีแล้วค่ะนะคะ สามีเสียไปนานแล้วค่ะนะ เลยกลายเป็นว่าเราต้องอยู่บ้านคนเดียว เหงาเหงาเศร้าๆแต่ไม่ซึม <laughs> อย่างพี่อ้อยเหรอจะซึมเศร้าไม่มีหรอก ร่าเริงตลอดเวลานะคะ นี่ค่ะออกมาหลังบ้านแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ไปไหนแล้วค่ะนะเช้าวันนี้ก็อากาศดีมากค่ะ หลังจากฝนตกมาเป็นอาทิตย์เลยนะคะเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนตกนี่เพิ่งหยุดมา2 วันนี้เองค่ะฝน นะอากาศก็เริ่มดีค่ะท้องฟ้าสดใส แดดอ่อนๆค่ะตอนเช้าตอนนี้ประมาณ8 โมงนะคะเกือบ8 โมงค่ะอีกไม่กี่นาทีก็8 โมงแล้วพี่อ้อยก็ลงมาใต้ถุนบ้านใต้ถุนบ้านของพี่อ้อยนะ เนี่ยค่ะบ้านข้างหลังก็เป็น2 ชั้นนะคะเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรค่ะบ้านพี่หลงจ้ง หลงจ้งค่ะก็คือโล่งค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะทรัพย์สมบัติไม่มีค่ะไม่สร้างไม่ก่อค่ะ เพราะว่าคนสมัยนี้นะเด็กๆเนี่ยเขาจะไม่รู้คุณค่าของสิ่งเก่าๆนะคะ อย่างลูกพี่เนี่ยเขาไม่สนใจเลยเรื่องทรัพย์สินสลิงคารเนี่ย <laughs> ไม่เอาเลยนะคะบอกตรงๆว่าหากแม่ไม่มีทรัพย์สินให้เขาเขาก็ไม่เสียใจเขาบอกนะเพราะชีวิตคนสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่ต้องมาโอ้โหไอ้นั่นก็ของฉันไอ้นี่ก็ของฉันไอ้นี่โอ้เครื่องสังคโลกไอ้นี่นะโอ้ พระนะรุ่นไหนๆเขาไม่เอาละค่ะสมัยนี้นะคะ เด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องวัตถุนะคะ อย่างดีเขาก็มีรถขับของเขานะอาจจะเป็นอะไรที่สมัยใหม่นะเขาไม่ชอบสมัยเก่าอะค่ะนะคะ มองดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนที่ปล่อยวางนะ ก็คงจะมีธรรมะเข้ามาแทรกในหัวใจของเขานั่นแหละค่ะนะทำให้เขารู้สึกว่าเขาปล่อยวางนะไม่ต้องมาสร้างทรัพย์สินสลิงคารให้เขาเขาไม่ต้องการและเขาก็ไม่อยากจะรักษาสิ่งเหล่านี้นะคะเนี่ยเขาอยากจะอยู่แบบตัวว่างเปล่า เหมือนรุ่นสมัยนี้นะโรคโควิดเนี่ยลองคิดดูคำว่า โรคระบาดเนี่ยนะ ทุกอย่างนะคะตายไปก็เผาไปในวันเดียว เพราะว่ากลัวระบาดเหมือนกันค่ะสมัยนี้เขาไม่แบกสมบัติไปหรอกนะเชื่อเหอะพ่อแม่ไม่ต้องไปหวังที่จะกว้านซื้อที่ตรงนั้นตรงนี้ให้ลูกให้เต้าหรอก <laughs> เขา ขนขวายหาเองนะคะเขาเป็นคนที่สมัยใหม่ เขาจะหาเองทำเองเขาไม่วาดหวังว่าพ่อแม่ไม่สร้างสมบัติพัสถานให้ คนที่มีลูกเต้านะคะ หลายคนแล้วก็พ่อแม่สร้างทรัพย์สินให้เนี่ย เขาเรียกอะไรรู้เปล่า มรดกเลือด ถ้าพ่อแม่คนนั้นน่ะเขาไม่สร้างสมบัติอะไรไว้ให้ทรัพย์สินสลิงคารนะที่ดินบ้านรถที่ดิน แถวนะคะ ลูกเขาคงไม่ฆ่ากันตายนะ นี่เรื่องจริงค่ะ ก็เกิดกิเลสเนี่ยฮะกิเลสเข้ามาครอบงำนะคนนั้นก็บอกโอ้แม่แบ่งให้น้อยคนนี้ก็บอกว่าพ่อแบ่งให้น้อยพ่อแม่ไม่รักพ่อแม่ลำเอียง อะไรทำนองนั้นนะคะทำให้รู้สึกว่าอยากจะฆ่ากัน ดูสิคะมันน่าอนาถนะมรดกเลือดนะคะอย่างที่เราเห็นหลายๆตัวอย่างในประเทศไทย ต่างประเทศก็เหมือนกันอย่าสร้างทรัพย์สินมาเยอะแยะจนกระทั่งลูกเต้าฆ่ากันเองเลยนะคะบอกเลยค่ะชีวิตนะคะ ที่เราหลับไปแล้วค่ะล้มหายตายจาก นะ สมบัติแม้แต่เมล็ดงาเดียวก็เอาไปไม่ได้ จำคำพูดนี้ไว้นะคะ จริงๆค่ะ ยืนเคารพธงชาติก่อน ค่ะ เนี่ยค่ะเสียงตามสายของเทศบาลนะคะเขาจะชี้แจงว่าวันนี้จะทำอะไรเกิดอะไรขึ้นเขาจะแจงมานะคะชาวบ้านก็รับรู้หมดค่ะเทศบาลที่นี่ดีมากนะคะดีมากมากเลยนะคะขอชมเลย นะไม่ว่าจะลดขยะไม่ว่าจะอะไรนะคะเก็บกวาดหมดนะเกลี้ยงเกลานะทุกอย่างสะอาดหมดค่ะแล้วก็อยู่ชุมชนที่ดีค่ะชุมชนที่ไม่มียาบ้าชุมชนที่ มีต่างคนต่างมีกินมีใช้กันแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครนะไม่มีการจี้ปล้นนะอันนี้เรื่องนี้ดีจริงๆนะคะบอกได้เลยขอชื่นชมเลยนะคะเทศบาลหนองบัวเนี่ยเพราะต่างคนต่างก็เขาก็มีฐานะดีก็ไม่มีใครที่จะมาขโมยกันนะคะเนี่ยเรื่องจริง อ่ะวกเข้ามาหาบ้านเรานะทรัพย์สินสลิงคารน่ะนะอย่าสร้างเอาไว้เลยนะคะบอกตรงๆให้น้อยๆแล้วก็ให้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เลยนะอย่าคิดว่าเฮ้ยช่างมันเถอะนะเดี๋ยวเราตายไปแล้วมันก็แจกกันเองมันไม่ใช่ค่ะนะคะต้องแบ่งกันในยามที่เรามีลมหายใจนะ แบ่งกันเป็นเรื่องเป็นราวนะเขาจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน ลูกๆอาจจะไม่ทะเลาะกันนะคะมันจะมีบุคคลที่สามบางคนมีลูกเขยยุยงบางคนมีลูกสะใภ้ยุยงนี่นะคะเรื่องนี้เรื่องจริงค่ะจริงๆเลยแหละ เกิดกับครอบครัวนะคะบอกตรงๆค่ะสะใภ้นะคะ ลูกเขยนะคะเนี่ยค่ะสำคัญมากนะสายเลือดเดียวกันยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะแต่คำยุยงเกิดกิเลสนะคะนี่สำคัญต้องตั้งสติ คนเราต้องมีสติตั้งสติไว้นะคะว่าอย่าให้บุคคลที่สามเข้ามาจี้เข้ามาชี้นิ้วใช้งานอย่านะคะอย่าทำอย่างนั้นนะจงตั้งสตินะคะว่าตัวเราครอบครัวเราดีที่สุดนะพ่อแม่หามาให้มันต้องควรยุติธรรม อย่าไปฟังคนนู้นคนนี้มากจนเกิดการฆ่ากันในที่สุดก็ติดคุกนะคะนะน้องฆ่าพี่พี่ฆ่าน้องนะสะใภ้ฆ่าพี่เขยฆ่าพี่ฆ่าน้องโอ้อะไรเนี่ยฮะดูนะคะเนี่ยสังคมมันฟอนเฟะไปหมดแล้วค่ะทุกวันนี้นะคะฟอนเฟะจริงๆค่ะยอมรับเลยพี่อ้อยจะไม่สร้างแบบนั้นค่ะบอกตรงนะไม่สร้างสมบัติพัสถานไว้หรอกค่ะในเมื่อลูกไม่ต้องการก็ไม่ต้องการค่ะไม่ต้องการก็ขายทิ้งไปเลยในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ขายทิ้งไปเลยใช้มันให้หมด นั่นแหละดีที่สุดนะเอาล่ะ ก็อารัมภบทมาเยอะแยะแล้วนะคะในวันนี้นะคะนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แค่8นาทีนะคะขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆนะคะเนี่ยฟังพี่อ้อยพูดแล้วนะจงปลงนะคะใครที่มีทรัพย์สินมากๆนะคะรีบๆแบ่งลูกเต้าเข้าไปนะ บางทีการแบ่งเร็วนะคะทำให้เขาต้องไล่เราได้นะอันนี้ก็เรื่องจริงนะคะอันนี้นะมีเพื่อนนะคะเขามีทรัพย์สินนะคะเขาบอกว่ายามมีชีวิตอยู่เนี่ยจะแบ่งให้ลูกเลย แบ่งไปเลยนะและตัวเองลืมนึกไปว่า ส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นของเราเป็นของตัวเอง แบ่งในที่บ้านของตัวเองนะ ตอนนี้ลูกเขยนะคะ <laughs> ลูกเขยตัวดีนะคะ กลับยุยงลูกสาวนะ บอกบ้านของแม่ก็เอาไปด้วยอ่ะแม่ก็ยอมให้เอาไปไล่แม่นะคะไล่แม่ค่ะทั้งที่แม่น่ะเหลือไม่กี่ลมหายใจนะ ไม่ดูแลแม่แถมยังต้องไล่ อเนจอนาถคนอยู่ใกล้บ้านเรานี่แหละนะคะ ทุกครอบครัวมีปัญหานี่เรื่องจริงนะคะทุกครอบครัวมีปัญหา จริงๆค่ะนะไล่แม่ไปนะแม่ก็ มีที่อยู่ผืนหนึ่งแบ่งให้น้องนะก็ไปอยู่กับน้องน้องดูแลดีมาก ดูแลแม่อย่างดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะคนเรานะคะถ้ารู้บุญรู้คุณกันแล้วเนี่ยนะ จะเจริญเจริญรุ่งเรืองแต่คนที่ขี้คดขี้โกงอะนะคะขอโทษทีค่ะไม่ต้องรอบั้นปลายละค่ะนะเดี๋ยวก็ถูกเขาโกงเอาไปนะเนี่ยอาจจะต้องถูกสามีโกงไปก็ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นจะไม่เหลืออะไรเลยคนแบบนี้นะคะจำเอาไว้ แล้วยังมากำเริบด้วยนะคะกำเริบเสิร์ฟสาวว่า ตอนที่เขา มีงานทำเขาส่งเสียให้แม่เขาทุกเดือนนะ เป็นเวลาเป็นสิบสิบปี นะแต่แม่เขาก็ไม่เคยกำเริบเสิร์ฟสาวว่าที่ฉันเลี้ยงเธอมาจนได้รับปริญญาจนได้เธอได้ไปเมืองนอกอยู่เมืองนอกฉันไม่เคยคิดอะไรเลยนะ แม่เขาไม่ได้พูดนะ ที่เลี้ยงเข้ามาเนี่ยจนเติบโตจนรุ่นสวยสาวเนี่ยนะ จริงๆค่ะ แม่ก็บอกว่าให้เขาพูดไปนะ แต่ว่าลูกกำเริบนะกำเริบเสิร์ฟสาวว่าที่เขาไปอยู่เมืองนอกนะเดือนนึงแค่10,000เดียวนะคะ10 ปีเอานับไปไม่เป็นไรค่ะ แต่แม่มีทรัพย์สินเนี่ยนะไร่หนึ่งเนี่ยนะไร่อะ3 ล้านบาท4 ล้านบาท ให้เป็นสิบสิบไร่ ลองคิดดูซิอันไหนคุ้มกว่า อันไหนมีค่ามากกว่ากันนะ นี่ค่ะ ลูกบางคนก็ พูดถึงบุญคุณ <laughs> แต่แม่ไม่ได้พูดถึงว่าตอนที่เกิดมาล้างขี้ล้างเยี่ยวเนี่ยนะไม่ได้คิดนะ ส่งเสียให้เรียนมาจนจบเนี่ยไม่ได้คิดแม้แต่สลึงเดียวแต่ลูกสามารถที่จะมาแม่ได้อะโอ้ลองคิดดูเอาคิดเอา ดูสินะเอาเถอะเพื่อนๆที่รักทั้งหลายนะคะฟังพี่อ้อยสักนิดแล้วคิดพิจารณาก็แล้วกันว่าอะไรควรอะไรไม่ควรสมควรหรือไม่อะไรแบบไหนอย่างไรนะคะ โอเคนะ อยากจะเมื่อฟังแล้วนะคอมเมนต์มานะคะ พี่อ้อยจะพิจารณาค่ะนะคะและจะตอบทุกๆคำตอบของทุกๆคนนะคะอยู่ใน YouTube ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ Subscribe กริ๊งกริ๊งกริ๊งกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ